ร้านมินิมาร์ทร้านขายของชำอาชีพในฝันที่ใครหลาย ๆ คนก็คิดว่าเปิดง่าย แค่มีเงินแค่มีคนขายก็เปิดได้แล้ว จริง ๆ แล้วไม่ใช่แบบนั้นค่ะ การเปิดมันเปิดง่ายจริง ๆ แต่จะทำยังไงให้ได้กำไรมันยากกว่า ร้านขายของชำหลายร้านเจ๊งเพราะขาดทุน ไม่ใช่ว่าคุณขายไม่เก่งนะคะ เพราะการจัดการที่ไม่เป็นระบบนั่นแหละค่ะทำให้คุณไม่รู้ยอดขายจริง ๆ สักที เมื่อก่อนนะคะ เราขายของกันแบบเดาๆของหายกำไรก็หาย แต่ตอนนี้เรามีระบบมาแนะนำให้คุณค่ะ ด้วย easyprint POS เซตนี้นะคะเป็นเซตมินิมาร์ท Starter ที่จะช่วยให้ร้านมินิมาร์ทของคุณทำงานได้เป็นระบบมากขึ้น ไม่ต้องจดสต็อกให้ปวดหัวค่ะ มาดูกันค่ะว่าเซตมินิมาร์ท Starter นะคะมีอะไรบ้าง เริ่มแรกกันที่หน้าจอค่ะ ตัวนี้เป็นหน้าจอแท็บเล็ต Android นะคะ ขนาด 10.1 นิ้ว แล้วก็มีขาตั้งที่ทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยค่ะ 1 อัน แข็งแรงทนทาน แล้วก็เครื่องพิมพ์ใบเสร็จรุ่น 8805U นะคะ พิมพ์เร็วคมชัดไม่ต้องใช้หมึก ตัวนี้นะคะเป็นสแกนเนอร์รุ่นใหม่รุ่น ESSN 300U ค่ะ สแกนไวไม่ต้องลง driver ให้ยุ่งยากแค่เสียบสายก็ใช้ได้ค่ะ เซตนี้นะคะราคาอยู่ที่ 7,590 บาทค่ะ ถ้าเกิดคุณเพิ่มลิ้นชักเก็บเงินอัตโนมัติเข้าไปด้วยราคาเบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ที่ 8,990 บาทเท่านั้นค่ะ อุปกรณ์ดีแล้วแต่ถ้าระบบไม่ดีก็ไม่ช่วยอะไรนะคะ วันนี้เราขอแนะนำระบบจัดการหน้าร้านให้คุณด้วยระบบนี้ค่ะ pos pos จริง ๆ แล้วฟังก์ชันพื้นฐานของ pos pos ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้ทั้งร้านอาหาร ร้านค้า โดยเฉพาะประเภทร้านมินิมาร์ทหรือร้านของชำที่ต้องการระบบที่แม่นยำอย่างระบบจัดการสต็อก จัดหมวดหมู่สินค้าได้ ตั้งราคาปลีกราคาส่งได้ อัพสต็อกได้ง่าย ตัดสต็อกทันทีหลังการขาย รายงานการขายแบบละเอียด สินค้าไหนขายดี แสดงสต็อกคงเหลือ แสดงยอดขายรายวันรายเดือน แสดงกำไรและขาดทุน ทำให้เจ้าของร้านรู้ได้ทันทีว่าอะไรขายดี อะไรไม่ควรซื้อเพิ่ม pos pos นะคะ ไม่ได้เหมาะแค่กับร้านอาหารเท่านั้น แต่เหมาะกับร้านมินิมาร์ทที่ต้องการระบบจัดการสต็อกที่ดี สนใจเซ็ตเปิดร้านและโปรแกรม เรามีของพร้อมส่งและมีทีมคอยให้คำแนะนำฟรี สนใจสินค้าทักแชทได้เลยค่ะ